รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel เดี๋ยววันนี้มาดูเกมบุกของ AI กันครับทุกคน หมากแดงเป็น AI ครับ หมากฝั่งสีขาวเป็นผู้เล่น PlayOK ไปดูแต้มบุกของ AI ในขณะนี้พร้อมกันเลยครับ จังหวะแรกครับ เลือกเปิดกระดานด้วยเบี้ยหน้าโคนขึ้นมาสำหรับผู้เล่น PlayOK มา ดูกันว่าจะ มีเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงหมากรุกไทยแบบไหนให้เราได้ศึกษากันบ้างครับ จังหวะนี้ AI เลือกใช้เบี้ยตัวนี้ โอ้ย เปิดเบี้ยบอไปเลยครับ ไม่สวนครับ ขึ้นเป็นม้ามังกร ดูว่า AI นี่ สำเร็จวิชา ปราบม้ามังกรมาหรือยังเดี๋ยวดูกันครับ จังหวะนี้ขึ้นขุนเลยสำหรับผู้เล่น PlayOK AI จะเจาะม้ามังกรยังไง จังหวะนี้เดินเบี้ยคู่ขวาขึ้นไป ทำทรงเหมือนจะมังกรฟัดกับมังกรยังไงชอบกล นี่เรามาดูกันลองเรือไว้ก่อนครับ AI ขึ้นเม็ด กินตัด เปิดคลองเรือเลย ดู AI จะให้เปิดไหม ทีมเบี้ยอีกตัวหนึ่ง จังหวะนี้เอาละครับผม มังกรฟัดมังกรครับ <laughs> แล้วมาดูกันว่ามังกรของใครจะดุกว่ากันครับผม น่าดูครับ นานๆจะได้เห็นมังกรสู้มังกรครับ โครงสร้างนี้ก็ถือว่า เป็นโครงสร้างสายลุยครับ ใช้กันเยอะเหมือนกัน จังหวะนี้เก็บขุนล่อเป้าซะด้วย <laughs> ร้ายไหมล่ะ AI ไม่กลัวครับ AI บอกไม่กลัว แต่ผู้เล่นเคครับ เหมือนจะ มีแผนอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกัน จังหวะนี้ตีเบี้ยคู่ปีกซ้ายขึ้นไป ขึ้นโคน โอ้โห มาได้ไหมโคน ก็ยังติดติดขัดขัดครับ โครงสร้าง AI ก็ยังเหนียวอยู่ กดเลย ไม่กลัวผม โคนก้าวร้าวมาปีกซ้าย จะมายังไงครับ โคนดอกนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน จะใช้งานยังไงเนี่ย จังหวะนี้ล็อกปีครับ เดินเรือมากดไปก่อน AI ก็ยังใจเย็นครับไม่สนใจเลยเดินเรือมาแต้มนี้มีคงมีขู่ซ้อนเรือนู่นนี่นั่นด้วย เอาไงผู้เล่น PlayOK จังหวะนี้สับม้ามานี่ AI ซ้อนเรือเมียหรือเปล่าเนี่ยจุดนี้ เเรามาดูกันจะเจาะยังไง มีใครเห็นแต้มของ AI บ้าง เป็นลูกหล่อครับผม จังหวะนี้โจมตีจุดนี้ AI ก็ยังเหมือนกับดูเชิงอยู่ครับ อย่าบอกนะว่าจะซ้อนเรือสำหรับ AI จังหวะนี้เพื่อนเคบุกมา แต้มนี้ครับผม กดโคนไว้เลย ไปครับโคน AI เล่นโคนบ้างครับ จะบุกยังไงครับเนี่ยหรือมีแผนกินตึงกินตัด โอ้โหไม่ยอมครับ ซัดก่อนจังหวะนี้ ชิงความได้เปรียบอย่างนี้ก็โดนเบี้ยคู่ขึ้นไป ทิ่มเลย ก็ยังเหนียวอยู่ครับAI ทำไง เจาะให้ดูที เหนียวขนาดนี้ จังหวะนี้ ซ้อนเรือเลย เกมตั้งรับแอคก็ยังเหนียวอยู่ครับ ก็มีแต่งานหินทั้งนั้นครับ ไม่ให้ขึ้นช็อตนี้ โอ้โหแต่ AI บอกจะขึ้นครับผมฟันม้าเข้าไปฉับลุกไปทีหนึ่ง โอ้โหขุนเกือบแย่ทีเดียว จังหวะนี้มีลูกคอมโบไหมมีครับผมจังหวะนี้กินตัดหงายเบี้ยไป เริ่มละเริ่มเห็นอะไรเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับผม จังหวะนี้โอ้โหสวยงามมาก มีใครวิเคราะห์มาถึงช็อตนี้กันบ้างครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกัน จังหวะนี้ครับจับโคนกระทุ้งขึ้นไปเลย ทีนี้แหละ ยุ่งละวุ่นวายแล้วผมหน้าขุน AI เลี้ยวเรือมานี่อีก ไม่ไหวครับผมกินเปิดก่อนเลยจังหวะนี้ อาจจะเตรียมตัวให้มีทางหมากที่ หลากหลายมากขึ้น AI ใช้ม้าสับ ไล่เรือโอ้โห แต้มนี้ ถึงกับจุกทีเดียวสำหรับผู้เล่น PlayOK แก้ยังไงดีช็อตนี้ หนักใจแทนเลยครับโดนม้าดอกนี้เข้าไปอ่ะ แลกเลย ยอมครับ AI ไม่เอาครับผม จังหวะนี้อ่ะ โดนแต้มนี้อีก <laughs> จุกอีกแล้วผู้เล่น PlayOK โดนคาดเรือจังหวะนี้อ่ะหลบครับ เอาไหม AI ก็ไม่เอาครับผมแม่เขาโหดกว่าที่เราคิด AI นี่ AI ครับจับเรือ มาแต้มนี้ ช็อตนี้ก็หนักใจแทนผู้เล่น PlayOK เหมือนกันครับโดนเรือแต้มนี้ไปหัวใจจะวายหลบครับ มันหลบได้อยู่ AI ทำง่าย AI ก็ไม่กินเรือผมแม่จะเลี้ยงไว้ทำไมครับเรือลำนี้ถ้าเราเป็นเราอาจจะกินไปนานแล้วครับเนี่ย AI ไม่กินครับ AI จ้องลุกจนอย่างเดียว ดูทางม้าจังหวะนี้ครับศึกษา จังหวะนี้สวยมากครับม้าแต้มนี้ คิดหลายชั้นจริงๆจังหวะนี้เดินเม็ดมาอ่ะปักไล่เลย AI บอกอ้าวทำอะไรทำเลยครับผมตามสบายครับ ขยกม้ามาแต้มนี้เอาละสิเป็นเรื่อง ขุนติดตาเรือหมดแล้วครับผมโอ้โหแล้วแต้มนี้ถือว่าอาจจะเผด็จศึกได้เลย ช็อตนี้แก้ไขยังไง จังหวะนี้กินครับผม หิวโหยกินเข้าไปช็อตนี้ ใช้ม้าสับเข้าไป โอ้โหเป็นเรือนี่น้อยใจแย่เลยผมไม่สนใจเราเลยเรือเชียวนะเนี่ยเรือเป็นลำ AI ไม่สนใจเลยครับ ใจร้ายไร้ระกำจริงๆ AI จังหวะนี้น่าจะ ไม่เห็นหรือยังไงครับผมจังหวะนี้เดินม้ามาแต้มนี้โอ้โหอย่างนี้ก็เข้าทาง AI เลยครับผม AI ก็จับม้าครับผมรอจังหวะ ลูกโจรช็อตนี้ไปอย่างสนุกแล้วก็น่าศึกษาอีกหนึ่งกระดานครับ ขุนอยู่ในตำแหน่งไม่ดีครับโอ้โห AI แต่งนิดหน่อยก็เข้าลูกโจรได้เลยครับ เจ็บปวดจริงๆเกิดเป็นเรือลำนี้เจ็บปวดจริงๆเขาไม่เห็นค่าเราเลยครับด้อยค่าเราจริงๆ AI นี่ น่าศึกษามากเลยครับก็ AI นั้นเน้นในการ ทำลูกจนอย่างเดียวครับตีขุนอย่างเดียว ใครที่เป็นขุนฝั่งตรงข้ามเนี่ยโอ้โหน่าจะ มีเคราะห์ครับผม AI ฟาดทีนึงนี่ฟาดถึงตายกระดูกหักกระดูกแตกทีเดียวก็น่าศึกษาจริงๆครับถือว่ามีเสน่ห์ในการเล่นหมากรุกไทยในการบุกให้เราได้ศึกษากันอีกแล้วนะครับสำหรับ AI ในกระดานนี้นะครับก็เราจะพูดเป็นแนวทางในการศึกษานะครับแล้วก็เราจะเพื่อความบันเทิงกัน ต้องขอขอบคุณนะครับผู้พัฒนาโปรแกรม AI และขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับที่ต่อสู้หมากรุกไทยในกระดานนี้กันแล้วก็สร้างสรรค์บันทึกหมากที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ไว้ประดับวงการหมากรุกไทยนะครับ บันทึกหมากของทั้งสองท่านจะเป็นประโยชน์สำหรับวงการหมากรุกไทยแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เริ่มสนใจในการเล่นหมากรุกไทยให้ไว้ศึกษาเป็นตัวอย่างกันนะครับ กลับมารับชมกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ